เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอเป็นคนรักรถมาก จะไปเที่ยวเกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะคะ จะฝากรถไว้ที่ไหนดี เราต้องเลือกที่ที่ปลอดภัยที่สุดพอจะไว้ใจได้ ก็ไปฝากรถที่อาคารจอดรถค่ะ เที่ยวเสร็จอารมณ์ดีกลับมา แล้วเธอมาเจอสภาพนี้ ลมแทบจับเกิดอะไรขึ้นไปชมค่ะ เลยคุณผู้ชม ผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าหนูกระต่าย โพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นแบบนี้ ไปอย่างหล่อกลับอย่างพัง คนรักรถเท่านั้นที่จะเข้าใจปวดหัวใจ นี่คือที่ฝากรถข้ามเกาะล้าน คิดว่าปลอดภัยที่สุด เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียเวลาเสียความรู้สึกมากจริง ๆ นี่เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวนำรถเข้าเครื่องฝากรถอัตโนมัตินะคะคุณผู้ชม อันนี้เขาก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนาะตอนฝากขาเข้าอ่ะ มันก็ปกติดี อีกสักหนึ่งคลิป อันนี้ขากลับมารับรถจะเห็นว่าสภาพรถ โอ้ย ตัวนี้แทบทรุดเลย
แม็กก็โดนนิดนึงนะ
ฝาท้ายกระบะนี่อย่างยับค่ะ
เยอะอยู่
สภาพคือมีร่องรอยบุบแบบนี้รอบคันคุณผู้ชมด้านข้างประตูด้านบนหลังคาไฟท้ายล้อแม็ก
สวยชิบหายเลยแม่งคิดว่าปลอดภัยสุดๆแล้วนะ ดูบนหลังคาด้วย
ล้อแม็กก็เป็นรอย ส่วนฝาท้ายนี่คือทรุดหนักนะคะ อย่างที่บอกยับเป็นแนวยาว แคปชั่นบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ควรทำไงต่อดีคะ รถไม่เคยถูกชนเลย ฝากรถเกาะล้านครั้งนี้เจ็บปวดที่สุด ไปเที่ยวกลับมาจอยๆ ไม่นึกว่าจะช็อต feel แบบนี้ค่ะ ทีมข่าวไปสังเกตการจุดรับฝากรถแห่งนี้นะคะ ก็ยังคงมีรถเข้าไปใช้บริการจอดรถกันอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะช่วงวันหยุดหยุดยาวแบบนี้เนาะพื้นที่ก็เป็นอาคารจอดรถของเมืองพัทยาที่เปิดให้เอกชนรับสัมปทานเข้ามาบริหารจัดการ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวค่ะ แล้วก็พบว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยลบคลิปทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ